การเดินทางด้วยกันมันเพิ่มมันเติมเรื่องราวในความสัมพันธ์ คืนและวันเปลี่ยนผันยิ่งทำให้เรายิ่งรักกันมากมาย เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ และรักของเราก็ใหญ่ สุขเพียงใดที่เธอกับฉันฝ่าฟันทุกเส้นทาง
ฉันกับเธอกับเธอบวกรวมหัวใจแบ่งปัน วิ่งต่อกันราวกับนกที่พกพินบินเพื่อฝ่าลม และฝ่าฝนอยู่บนฟ้า
ปั่นปั่นจักร
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์นะครับวันนี้นะครับ วันหนึ่งนะครับของชาวจักรยานนะครับได้ปั่นจักรยานทดสอบ ปั่นเพื่อแม่ bikeformom นะครับวันนี้ครั้งที่สามที่เราทดสอบกันนะครับผม มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็รองผู้ว่า หัวหน้าส่วนต่างๆนะครับ มาร่วมปั่นจักรยานด้วยกันมีดาราท่านหนึ่งนะครับเป็น เป็นมุสลิมใหม่นะครับ ก็คือน้องไอชะนะครับหรือน้องนุ๊ก สุทธิดาเกษมสาร ณ อยุธยาแค่นั้นนะครับ
ก็วันนี้รู้สึกดีใจนะคะ อบอุ่นแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะคะ ที่ได้มาที่ปัตตานีนะคะสำหรับโครงการ bikeformom นะคะ วันนี้ได้มาร่วมกับ ทางผู้ว่าด้วยก็ดีนะคะ ทางส่วนจังหวัดด้วยก็ดีเนี่ยก็รู้สึกสนุกค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกของการปั่นจักรยานนะคะเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ปั่นจักรยานสักเท่าไหร่นะคะพอมาปั่นที่นี่เราเริ่มรู้สึกว่าโอ้ควรจะมีจักรยานไว้สักคันหรือเปล่านะ เพราะว่าปั่นแล้วสนุกมากเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนอกจาก bikeformom แล้วเนี่ยนะคะ เรายังได้เพื่อสุขภาพของตัวเราเองด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการปั่นจักรยานเป็นอีกกีฬาหนึ่งนะคะ ที่เรียกได้ว่าออกกำลังกายได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ น้ำหนักมากก็สามารถจะออกกำลังกายประเภทนี้ได้ อายุมากก็สามารถจะออกกำลังกายประเภทนี้ได้นะคะ เป็นการออกกำลังกายที่ได้เพื่อสุขภาพจริงๆแล้วก็อยากปั่นเพื่อแม่อีกด้วยค่ะ หลายๆคนที่เป็นคนนอกพื้นที่แล้วก็ไม่รู้จักปัตตานีนะคะ ก็อาจจะบอกว่าน่ากลัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าพอมาแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าจากหัวใจเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ ผู้คนที่นี่นะคะ ยิ้มแย้ม นุ่มนวลอ่อนหวานนะคะ แล้วก็มีสายตาที่จริงใจ คือบ่งบอกให้เห็นถึงเป็นเมืองแห่งศาสนาอิสลามโดยแท้จริงนะคะ แล้วทุกคนก็ น่าจะมีในเรื่องของหลักศรัทธาและหลักปฏิบัติที่ดีนะคะ ถึงมีจรรยามารยาทที่ที่งดงามมากทุกคนเลยนะคะ เป็นเมืองที่มาแล้วเราอบอุ่นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คืออาหารอร่อยมากค่ะ ไม่ว่าจะทานอะไรที่นี่นะคะ อร่อยไปหมดทุกอย่างเลยค่ะ แสดงว่าสุดยอดจริงนะคะ หลาย ๆ คนที่เป็นคนนอกพื้นที่นะคะ โดยเฉพาะมุสลิมเนี่ยมาเที่ยวที่นี่สบายมากนะคะ อาหารทุกอย่างฮาลาลค่ะ ก็มีความสุขค่ะกับที่นี่นะคะ ก็ฝากขอบคุณด้วยนะคะสำหรับ พี่น้องทุกคนชาวปัตตานีนะคะ ที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีขอบคุณจากหัวใจจริง ๆ นะคะ
ใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกัน
ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยาน